MinkKrieng Journey พาไปย้อนดูทริปที่เราจดจำได้ไม่มีวันลืมเลยครับ นั่นก็คือทริปปีนภูเขาไฟฟูจิครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอชาวแก๊งที่ไปทริปนั้นด้วยกัน เราก็จะเมาส์ถึงบรรยากาศวันนั้นแบบไม่มีใครลืมเลยครับ
その下江戸屋ってとこがあるんですけど、ここが分岐点となってます。これ道なりに進みますと、須走口の方に行ってしまいます。
ตอนนี้เราอยู่บนรถทัวร์จะไปที่ฟูจิแล้ว ดูหน้าตาสมาชิกเราข้างหลัง แอนเป็นไงคะ เป็นยังไงคะน้องแอน
ง่วงค่ะนอนเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ง่วง นอนเท่าไหร่ก็ไม่พออะไรเจอะ
それでは全員揃いましたので、これから5合目。
แผนการคร่าวๆของทริปนี้นะครับ เราก็จะนั่งรถบัสครับ
で、明日の渋滞もしはまりましたら、到着1 時間ですが、
ขึ้นไปที่ station ที่ 5 นะครับไปทานอาหารให้เต็มอิ่มเลยเพิ่มพลังให้เต็มที่เพื่อปีนไปที่ station ที่ 6 7 8 แล้วเราก็จะไปที่พักของเราที่
新宿6 時って書いてましたがもうちょっと大幅に遅れる可能性もあります。それもちょっとご了承しておいてください。
station 8.5 ครับ พูดเหมือนง่ายนะครับ แต่เดี๋ยวดูบรรยากาศว่าง่ายอย่างที่พูดหรือเปล่า ตอนนี้นะครับเรากำลังจะออกเดินทางไป
ถ่ายวิดีโอแล้วใช่ไหม
ภูเขาไฟฟูจินะครับ
แต่งตัวเต็มแต่งตัวครึ่งหนึ่งแล้ว
ต้อง รีบถ่ายก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะพูดกันไหวอีกหรือเปล่า ให้เป็นหลักฐานนะครับ
ถ่ายหันไปให้เห็นทางเข้าหน่อยสิ
มัน
หันหลังค่ะหันหลัง
นี่คือทางเข้า บรรยากาศ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ
เย้ ตอนนี้เรากำลังออกเดินทาง
วันเดียว
เริ่มขึ้นแล้วนะคะ
ระวังคนนะ
คือเส้นทางชั้นแรกที่เรากำลังเดินขึ้นไป วันนี้มันก็มีหมอกเยอะหน่อย
สมาชิกเราครบแล้ว ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลกำลังเริ่มเดินแล้วค่ะ
เดินแล้วครับ เรามากัน10นะครับ แต่ว่าหวังว่าจะกลับ10เหมือนกัน <laughs> มีร้านไก่ฟักเป็นเป้าหมาย มาทริปนี้เราวางแผนกันมาอย่างดีครับ เรามาในช่วงหน้าร้อนของญี่ปุ่นนะครับ แล้วมาถึงที่นี่เราก็ซื้อทัวร์ท้องถิ่นเพื่อจะมีไกด์ท้องถิ่นนำทางให้กับเราครับ และที่สำคัญต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับ ใครที่มีภาวะแพ้ความดันอากาศนะครับ ก็ต้องทานยาเตรียมร่างกายมาครับ ไม่อย่างนั้นจะปีนไม่สนุกเอานะครับ
ตอนนี้เราคาดว่าจะมาอยู่ที่บริเวณ ชั้น6.5ยังไม่ถึงชั้น7นะคะ นู่นคือยอดเขาที่เราต้องขึ้นไปเห็นไหมคะ ยังมีหิมะอยู่เล็กน้อย ตอนนี้เริ่มร้อนเริ่มถอดอุปกรณ์ต่างๆ ออกบ้างแล้ว
ร้อนมากร้อนมาก
ร้อนมากเลยแต่เราอยู่ชั้นเดียวกับเมฆแล้วนะ นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ แล้วเมฆก็ลอยผ่านไปเนี่ยนะคะ เรากำลังเดินเข้าไปในเมฆ ตอนนี้เราอยู่ชั้น7แล้วนะคะ ดูนี่คือหนทางที่เราผ่านมา เราอยู่เหนือเมฆ คนเหยียบเมฆ นี่เมฆอยู่รอบตัวเราตอนนี้พักนิดนึงเพราะว่าเหนื่อยมาก จุดนี้คือ 2,740 เมตร ตามที่สแตมป์นี่นะคะ
MinkKrieng ซื้อไม้พลองเอาไว้ค้ำยันนะครับ และที่สำคัญในแต่ละ station เนี่ยเขาก็จะมีจุดสแตมป์ครับ เอาไว้สแตมป์ว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ station ที่เท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่นะครับ เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับว่ามาถึงแล้ว แต่ที่สำคัญครับ แต่ละสแตมป์เนี่ยราคาสูงมากทีเดียวเชียวครับ แต่ไม่เป็นไรนะ ถือว่าครั้งหนึ่งในชีวิตครับ กับการปีนภูเขาไฟฟูจิครับ
เราผ่านจุดนั้นมาได้ยังไง ทางที่เรามา แต่ตอนนี้นี่ท้องฟ้าเป็นของเรา เฮ้
ชั้นไหนแล้วครับ
ชั้น7เท่าไหร่ก็ไม่รู้หลายเจ็ดเหลือเกิน
มันเจ็ด มันเจ็ดเยอะมากเลย
7ใหม่7เก่าเอาให้ดูวิวนี่ เหนือเมฆนี่กำลังคนต่อแถวขึ้นข้างบน
ใช่แล้ว
เราจะไปต่อนะคะ เราจะไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้
เราจะไม่หยุด
เรามาไกลเกินที่เราจะถอยหลังกลับ
ต้องมองไปข้างล่างครับ ต้องมองไปข้างล่างเราจะมีกำลังใจ
ต้องมองข้างล่างแล้วจะมีกำลังใจเดี๋ยวให้กล้องไปดูข้างล่าง
ใช่เลยครับ มองข้างล่างเพื่อสร้างกำลังใจครับ ซึ่งในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีสภาพพื้นดินที่ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างชั้น 6 เนี่ยก็จะมีความเป็นหิน แต่ว่ามันก็จะไม่ชันมากครับ แต่พอชั้น 7 แล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มชันขึ้น มีกรวดมีหินเยอะขึ้นนะครับ ส่วนชั้น 8 เนี่ยก็จะมีทรายเข้ามาด้วย มีก้อนกรวดเข้ามาด้วยนะครับ ก็ต้องใช้ทั้งเท้าทั้งมือพยุงตัวเองขึ้นไป แล้วก็จะหายใจยากขึ้นเพราะว่าออกซิเจนเริ่มน้อยลงครับผม แต่วิวสวยมากครับ
พระจันทร์ขึ้นแล้วค่ะ ยังไม่ทุ่มเลย ตอนนี้อยู่ที่ station ชั้น8 original เห็นเส้นขอบฟ้าด้วย
ฮัลโหล เห็นพระจันทร์ไหมครับ
พระจันทร์ขึ้นนั่นไงอยู่ตรงนั้น
นี่ไงตรงปลายเนี่ย ปลายด้ามของผมเนี่ย
<laughs> พระอาทิตย์ยังไม่หายไปแล้ว ตอนนี้พระจันทร์ขึ้นมาแล้ว
อีก3โรงแรมเขาบอกว่าจะถึงแล้ว
อีก 3โรงแรมจะถึงแล้ว นี่คือวิวรอบๆ เหนื่อยมาก เมื่อยมาก เย็นมากๆ
มาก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 
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก จะหมดแรงแล้วอีกแค่นี้ อีกแค่2 เมตรขึ้นไปไม่ถึง อีกแค่2 เมตรแต่ว่าไม่ไหวแล้ว
ขอพักแป๊บ
เราเดินมาตั้งแต่ เที่ยงครึ่งตอนนี้6 โมงเย็นแล้ว
ใช่ นี่คือวิวข้างล่าง
แต่วิวสวยมาก
ใช่ ขอพักแป๊บหนึ่ง
อากาศเริ่มเย็นแล้ว
ใช่ครับ โอเค
ทำได้
ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย ทำได้แล้ว ตอนนี้มาถึงที่พักแล้วดูสภาพ หน้าตาแต่ละคนน้องฟัก
พร้อมครับ
คนนี้เก่งสุดคนนี้มาถึงคนแรก
โอ้ย
เออ
ไอจะไม่มาฟูจิอีก
เป็นลิงภูเขา บอกแล้ว
ไอจะไม่มาฟูจิอีกแอมสัญญา
ไม่เวลาแอนมาฟูจิแอนได้ชี้บอกว่าเนี่ยฉันได้บนยอดแล้วนะ
นี่อยู่
นู่นอีกสองคน
บนนี้แล้วแล้วก็มีพระอาทิตย์เอ้ยไม่ใช่พระอาทิตย์พระจันทร์ ไม่เห็นพระจันทร์ตรงนี้อีก2 คนตรงนั้นเป็นลมไปแล้ว <laughs> คนนี้มาแล้ว
อาซาฮีครับ
ปั๊มมาตลอดทางเสียตังค์มาตลอดเลยสุดท้ายซื้อเบียร์ดีกว่าเนาะ
เป็นหมื่นแล้ว
อันนี้คือไม้ที่ปั๊ม นี่
มาได้กี่ตังค์อันนี้กี่ตังค์เนี่ย
ไม้ไม่กี่บาทแต่ว่าปั๊มทีละ500 300ปั๊มทีละ500 300นี่แบบว่า หมดตัว เฮ้ยพรุ่งนี้ต่ออีกรอบหนึ่งค่ะ
อันนี้คือห้อง อาจจะ มองเห็นไหม สลับไม่ได้ ต้องเสียงเบาๆ ใจ เรามาพักกันที่ station 8.5 นะครับเพื่อมาทานมื้อค่ำแล้วก็นอนพักเอาแรงครับเพื่อเวลาตี 2เราจะตื่นขึ้นมาปีนกันต่อนะครับที่ station ที่ 9 ครับแล้วก็ไปพิชิตยอดภูเขาไฟฟูจิที่ station ที่ 10 ครับเจอกับปากปล่องภูเขาไฟและไปไหว้ศาลเจ้าฟูจิซังกันครับ
ตอนนี้เราออกเดินทางแล้ว เราซื้อ ไฟที่เห็น จาก ไฟฉาย คนบอก คนเยอะแยะ เรากำลังจะขึ้นไป บนยอดที่สูงสุด
และนี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของทริปนี้ครับ นั่นก็คือการมานั่งรอชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ station ที่ 9 ครับ สวยงามมากครับ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยมากนะครับ ง่วงมากนะครับ แต่พอเห็นวิวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าสุดๆครับ
กำลังรอพระอาทิตย์ขึ้น
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 9 นิดๆ
อยู่ชั้น 9 นะคะ 9 นิดๆ
แสดงว่าไอ้ตรงนั้นนะคือเคยเป็นฮับเก่า
และเราก็ได้มาพิชิตภูเขาไฟฟูจิเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คือปากปล่องภูเขาไฟนะครับ พูดง่ายๆว่าดูฟูจิจากชั้น 5 สวยกว่าขึ้นมาอยู่ตรงนี้ครับ แต่มันคือความท้าทายครับ และนี่คือเพื่อนร่วมทริปของเราครับ ฝ่าฟันกันมาจากชั้น 5 จนถึงชั้น 10 ต้องขอบคุณเดอะแก๊งนะครับ ที่ทั้งผลักทั้งดันจนขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ครับ ยังครับ ยังไม่จบครับ ทางขึ้นว่ายากแล้วนะครับ ทางลงฟูจินี่ยากและสาหัสกว่าครับ เพราะว่าพื้นเนี่ยเป็นทรายซะส่วนใหญ่นะครับ และที่สำคัญก็คือทางชันสุดๆครับ ฝุ่นก็เยอะด้วยนะครับ บางจุดเนี่ยลื่นจนล้มเลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเดินด้วยความระมัดระวังสุดๆครับ ใช้เวลาเดินลงไม่นานครับ แต่เหนื่อยและสาหัสสุดๆครับ และนี่ก็คือที่สุดของทริปที่ MinkKrieng จะไม่มีวันลืมเลยนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมเดินทางนะครับ ที่คิดทริปนี้ ทริปปีนภูเขาไฟฟูจินี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ช่วยเหลือกันตลอดเส้นทางเลยครับ ไม่ว่าอะไรที่กินแล้วจะช่วยทำให้การปีนภูเขาไฟฟูจิดีขึ้นสบายขึ้นนะครับ เราก็ซื้อมาเพื่อจะแบ่งปันกันครับ นี่ออกซิเจนกระป๋องครับ ไม่รู้ว่าช่วยหรือเปล่านะครับ แต่เราก็พ่นกันจนหมดทุกกระป๋องครับ และที่สำคัญเราได้ประกาศนียบัตรด้วยว่าเราเป็นผู้พิชิตภูเขาไฟฟูจิเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และนี่คือหน้าตาของผู้พิชิตนะครับ ดูมีความสุขมากเลยนะครับเนี่ย สำหรับใครที่อยากมาปีนภูเขาไฟฟูจิบ้างนะครับ ก็ลองศึกษาการเดินทางดีๆครับ แล้วก็เตรียมร่างกายให้พร้อมครับ เชื่อว่าก็จะเป็นอีกทริปหนึ่งที่คุณจะจดจำไปตลอดแบบเราสองคนเลยล่ะครับ และนี่ก็คือ MinkKrieng Journey นะครับ ถ้าใครชอบทริปของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง MinkKrieng Journey Channel ด้วยนะครับ